เปิดตัว Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ มาในคอนเซปต์ New Series ดูดีทันสมัยด้วยหน้าจอใหญ่ที่สุด เจ็ดจุดสอง นิ้วค่ะ และเป็น Full View Display ด้วย สเปคแรงค่ะ ด้วย แรม สี่ กิกะไบต์ รอมให้มากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ฟีเจอร์ก็ครบครันนะคะ แบตเตอรี่ทรงพลัง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
Ovana เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ต้องบอกว่าอันนี้มาในคอนเซปต์ New Series นะคะ
ค่ะ นี่เลย ค่ะ
หน้าจอใหญ่เลยแล้วก็สเปคแรงด้วยเห็นไหมสวยมากดีไซน์สวย ทันสมัยดูดีแบบนี้ ต้องบอกเลยว่ามาในคอนเซปต์ New Series แบบนี้นะคะ โปรโมชั่นของเขาสุดพิเศษจริงๆ เฉพาะลูกค้า Tigershopping ค่ะ
ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ โปรนี้ดีที่สุดเลยค่ะ กับ Ovana รุ่น วี สิบสี่ ซึ่งเรามี สาม สีสวยๆ ให้คุณเลือกนะคะ มีเป็นแบบ New Series ก็จะมี Blue Black แล้วก็ Green ค่ะ ราคาปกติค่ะจะอยู่ที่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่เราแถมฟรีค่ะ เป็น Power Gift Set อีก ห้า ชิ้น มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Power Bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนและก็ iRing ค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ปกติต้องจ่าย สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่รุ่นใหม่ราคาพิเศษให้คุณนะคะ จ่ายเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนี่ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ แล้วเป็น New Series ด้วยค่ะจะมีจำกัดนิดนึงนะคะ สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ชอบสีไหนต้องรีบเลือกแล้วก็รีบโทรมาสั่งซื้อกับเราได้เลยเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือ Ovana รุ่นใหม่ที่เราบอกต้องบอกว่าอย่างแรกที่มาแล้วชอบมากคือ Fingerprint นั่นเองใช้นิ้วแตะแบบนี้
อืม อ
เพื่อเข้าในหน้าจือหลัก
ม
ซึ่งถามว่าดียังไง อันนี้คือเขาเรียกว่ากันลั่นนะคะบางทีเนี่ยมือถือคุณไม่มีตัวล็อกแบบนี้ไว้ในกระเป๋า
ค่ะ อืม
ปกติโทรหาใครไปก็ไม่รู้อ่ะบางทีโดนแจ็คพอตด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่า
อ๋อใช่ เป็นบ่อยเป็นบ่อย <chuckles> ค่ะ
Fingerprint ดีมาก นอกจากนี้คุณดูความใหญ่ของหน้าจอ ตัวนี้เห็นปะกว้างมาก อันนี้ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ นอกจากนี้เป็น Full View Display ด้วย ไร้ปุ่ม Home คุณดูอะไรคือเต็มตาจริงๆสำหรับตัวนี้ ไม่ว่าใครอยากจะดูหนังเล่นเกมฟังเพลง และความละเอียดของหน้าจอความชัดของหน้าจอระดับ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ คือชัดทุกมุมมอง แล้วแบตเตอรี่ให้มากถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยสำหรับตัวนี้ แต่ไม่พอค่ะ มาพร้อมกับขุมพลัง เพราะตัวนี้ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบการประมวลผลเร็วมากนี่ แรม สี่ กิกะไบต์ค่ะ ไม่พอนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าเราสามารถเก็บแอปพลิเคชันต่างๆ ไว้ในตัวเครื่องได้เยอะมาก เพราะตัวนี้นะคะ เราให้ ROM ไปมากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งปกติคุณจะได้แค่ สามสิบสอง เท่านั้นเอง และแอปพลิเคชันเยอะแยะแบบนี้ต้องบอกเลยว่า เพราะว่าเขารองรับทุกแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ เพราะตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดหนึ่ง Pie ค่ะ คุณเห็นไหมแอปเยอะมาก แม้กระทั่งตัวแอปธนาคารต่างๆ สามารถอยู่ในนี้เยอะมากเลย แล้วก็ ROM เยอะด้วยโหลดมาไว้เก็บมาไว้ได้เยอะมาก นอกจากนี้เรื่องซิมต้องบอกว่าตัวนี้ใส่ได้ถึง สอง ซิม แล้วก็รองรับซิม สี่จี ด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับความละเอียดของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะ กล้องหน้าต้องบอกว่ากล้องหน้าตัวนี้พิเศษสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูต่อจากนี้ แต่ต้องบอกว่ารับสีได้ดีมาก ใครชอบเซลฟี่สวยจริงๆ นอกจากนี้กล้องหลังตัวนี้นะคะ ดีไซน์สวยไม่พอแล้ว กล้องหลังความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ด้วย คุณดูดีไซน์ฝาหลังเห็นไหมขยับมือนิดเดียวจะเห็นเลยว่าเขามีลายแบบนี้ ดีไซน์คือทันสมัยมากๆ มาแบบนี้ดูดีขนาดนี้มี สาม สีให้คุณเลือกค่ะ มี Blue Black แล้วก็ Green นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ New Series มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นค่ะ
อ่าฟังก์ชันครบครันจัดเต็มแล้วยังไม่พอหรอกค่ะนี่กดด้านข้างมองจอเห็นไหมคะว่าเราเข้าไปใช้งานด้านในได้เลย เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรอบเรียกว่า
อืม
Face ไอ ดี นะคะ ระบบปลดล็อกนั่นเองค่ะ นี่ด้วยการสแกนหน้าเรากดด้านข้างมองไปที่หน้าจอ
แค่นี้เองอะ ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลยนะแล้วเมื่อกี้นะคะโหเห็นหน้าเราชัดเจนไวด้วยค่ะอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในเรื่องของหน้าจอใหญ่ที่บอกว่าจอใหญ่ เจ็ดจุดสอง นิ้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปใช้งานจริง ๆ แล้วในความรู้สึกที่เราได้หรือว่าการรับชมภาพเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะ ให้ดูพร้อมกันเลยนะว่าโอ้โหเนี่ยค่ะ
ใหญ่จริง
เจ็ดจุดสองนิ้ว
อืม
ใหญ่จริง ๆ นะ แล้วเป็น Full View Display ด้วยคือมันเต็มขอบจอจริง
อืม
ๆ ไม่ใช่ว่ามือถือจอใหญ่แต่ว่าภาพได้แค่นี้นะ นี่ภาพได้เต็ม ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูอะไรมันจะสบายตา มันจะชัดนะคะ ไม่ต้องเพ่งอีกต่อไป ทีนี้พอจอใหญ่ เจ็ดจุดสอง นิ้วแล้ว หลายคนยังใช้จอ หก นิ้ว ห้า นิ้วอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูว่ามันต่างกันยังไง อุ้ยต่างกันเยอะนะคะต่างกันเยอะ
เยอะต่างกันเยอะมากเลย
แล้วเห็นว่า หก นิ้วยังมีขอบดำข้างๆกันเหลือเยอะเลยนะ
อืม
แต่ว่า เจ็ดจุดสอง นิ้วคือเต็มขอบจอทั้งหมดเลยค่ะหูยังไงจอใหญ่ก็ดูสบายตาอีกนะคะ
อีกหนึ่งอย่างคือ Voice ไอ ดี ค่ะ คุณดูการปลดล็อกด้วยการใช้เสียงนะคะ Ovana แค่นี้เองใช้เสียงสามารถปลดล็อกได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ Ovana แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าการปลดล็อกง่ายมาก คุณเลือกได้เลยจะใช้ใบหน้าหรือใช้เสียงก็ได้ ทีนี้พอเข้ามาในตัวนี้อยากจะให้ดูเมื่อกี้พูดค้างไว้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องกล้อง
อืม
ต้องบอกว่ากล้องสวยจริงๆตัวนี้อ่ะสำหรับกล้องหน้านะคะ
ค่ะ
คุณดูแสงคือแบบดีมาก
คือใครชอบเซลฟี่นะ กล้องหน้าเขาสวยจริงๆนะเออ
สวยจริง กล้องหลังอะขอนั่งแบบหน่อยค่ะ
อ่าอ่ากล้องหลังของเราค่ะ
กล้องหลังก็คือความละเอียดความคมชัดเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซล หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูรูป เห็นไหม ต้องบอกเลยว่าชัดจริงๆสำหรับอันนี้ความคมชัดเนี่ยชัดมาก
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเราจะให้ดูและตอนที่เป็นกล้องหน้าก็คือแสงคือสว่างมากสวยมากสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่อันนี้คือตอบโจทย์จริงๆค่ะ
ก็สวย เออถ่ายรูปทั้งวันอ่ะแบตหมดนี่เราฟรีให้เลยค่ะปึ๊บกดดูได้ นี่คือ power bank นะคะ ให้ถึง หมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์เลยนะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แบตหมดนอกบ้านไม่ต้องกลัวหาที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยพกตัวนี้ไปได้ใช้แน่นอนนะคะ เราให้ฟรีคละสีไปให้นะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีที่ตั้งมือถือ ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน
อืม
iRing ให้กับคุณด้วย ต้องบอกว่า gift set ทั้งหมดนี้ ห้า ชิ้นคุณได้ไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะหูวันนี้โปรโมชั่นดีมากเลยนะคะ ใครอยากได้ Ovana รุ่น วี สิบสี่ มาค่ะ วันนี้ให้เลือก สาม สีเลยค่ะ เป็น New Series ไม่ว่าจะเป็น Blue Black หรือว่า Green สวยทุกสีจริง ๆ นะคะ ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราแถมฟรีเป็น Power Gift Set ให้คุณอีก ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ของแถมนะคะ คุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยได้ใช้ทุกชิ้นแน่นอนนะคะ ไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มเลยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ รุ่นใหม่ราคาสุดพิเศษไปเลยจ่ายไปแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอนี้รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ ต้องรีบแล้วแหละ เพราะว่า New Series ของเรานะคะ มีจำนวนจำกัดสีละ สามร้อย เครื่อง หมดแล้วหมดเลยนะคะ ชอบสีไหนต้องรีบโทรมาสั่งซื้อนะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ New Series ตัวนี้หน้าจอใหญ่ที่สุดเลย เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ Full View Display ด้วย ที่สำคัญคือ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แรม สี่ กิกะไบต์ และ ROM ให้มากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ นะคะ รุ่นใหม่ค่ะ ฟีเจอร์ระดับ New Series เลย ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ค่ะ เป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้า นี่ยังมี Voice ไอ ดี ปลดล็อกด้วยเสียง รวมไปถึง Fingerprint นะคะ ใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ ยังไม่พอยังมี Keyless Smart Wake ให้ด้วยนะคะ ให้คุณได้ใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ นะคะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดหนึ่ง Pie ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับความละเอียดของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังอีก สิบหก ล้านพิกเซล พร้อม Flash แอล อี ดี นะคะ นอกจากนี้ยังรองรับซิม สี่จี ทุกระบบทุกเครือข่ายด้วยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ทรงพลังให้มากถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ นะคะ มี สาม สีเป็น New Series ค่ะ ให้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็น Blue Black หรือว่า Green นะคะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี Power Gift Set ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Power Bank หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์และยังมีที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนและก็ iRing ค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ รุ่นใหม่ราคาพิเศษจ่ายเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ New Series ของเรามีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ ต้องรีบโทรมาเป็นเจ้าของให้ทันนะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ ราคาเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เห็นไหมคะ ว่าคุณได้มือถือรุ่นนี้เป็น New Series โดย โอ้โห จอใหญ่มากๆ จอใหญ่มากๆ ดูนะ
โห
นี่ นี่ คือมือท่าแบบจะแตะติดแล้วนะคะนี่คือจอใหญ่
อ้อ
เจ็ดจุดสอง นิ้ว เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่ได้จับยาก มันจับถนัดมือแต่คุณรับชมภาพได้เต็มตาจริงๆ นอกจากนั้นนะ สเปคเขาก็จัดเต็มให้ ฟังก์ชันเขาก็มีให้คุณครบครันด้วยนะคะ
ต้องบอกว่านอกจากนี้ดีไซน์ก็สวยมาก คุณดูเห็นปะ ตรงนี้คือฝาหลังเล่นดีไซน์แบบนี้คือดูดีแล้วทันสมัยจริงๆ
อืมด้านหลังสวยจริงๆนะ
ใช่ เราถึงบอกว่าตัวนี้มาแบบ New Series แล้วสวยสามสีที่มีให้สวยหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัว Black ต้องบอกเลยว่าใครช่อบความเข้มใครชอบความขรึม
นี ค่ะ
คุณผู้ชายคือเหมาะจริงๆอันนี้ เพราะว่า
เออ
ไม่ได้เป็นเรียบๆธรรมดายังมี texture ข้างหลังให้กับคุณด้วย
ใช่ เจอไฟเล่นแสงเล่นไฟนะคะ จะมีความเป็นพีระมิดอยู่นะคะ สีฟ้าหรือว่าบลูเนี่ยก็สวยเหมือนกัน ไม่ได้เป็นฟ้าเรียบไปหมดเลย แต่ว่าพอพลิกมือถือเนี่ยนะคะ ถือไปถือมามันเห็นความสวยงามนะคะ
ใช่ ใครที่ชอบความน่ารักขึ้นมานิดนึง ต้องบอกเลยว่า green กับ blue คือตอบโจทย์จริงๆ เพราะว่าเขาจะเป็นออกแนวพาสเทลนิดๆนะคะ
อืม
สีจะเป็น feel แบบทันสมัยอันนี้
ใช่ค่ะโอ้โหแล้วก็หน้าจอนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน เพราะว่า เจ็ดจุดสอง นิ้วจอใหญ่มากๆ เห็นไหมคะ เวลาเราจะดูภาพชมละครเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยจอใหญ่มันจะสบายตาไม่ต้องปวดตานั่งเพ่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า มาทั้ง Face ไอ ดี มาทั้ง Voice ไอ ดี เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Fingerprint ให้กับคุณด้วย
อืม
ก็คือการเวลาหน้าจอเนี่ยจะโทรออกเอง
ค่ะ
บางทีคุณไม่ได้ล็อกหน้าจอ แล้วก็ไม่มี Fingerprint อย่างเงี้ยสามารถโทรออกเองได้เหมือนเขาเรียกกันลั่นนั่นเองค่ะ
ถูกต้องอะของแถมก็จัดเต็มให้นะคะ นี่คือ power bank นะคะ ให้คุณมากถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับไฟแสดงสถานะให้ด้วยค่ะ นี่เลย คือต้องบอกว่านะคะ หลายคนที่เล่นมือถือทั้งวัน แล้วบางทีแบตหมดอยู่นอกบ้านหาที่ชาร์จไม่ได้พกตัวนี้ไปค่ะ เอาไว้กันแบตหมดนอกบ้านนั่นเองค่ะ ของแถมเราให้เยอะมากไม่ได้ให้แค่ power bank ที่ให้คุณไปนะคะ ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าเป็น gift set ห้า ชิ้นเลย คุณก็จะได้ที่ตั้งมือถือ ฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน แล้วก็ iRing ไปด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นคือคุ้มค่ามากค่ะ
ใช่แล้ว โปรนี้ห้ามพลาดนะคะ Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ มี สาม สีนะคะ เป็น New Series ค่ะ มี Blue Black แล้วก็ Green นะคะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ Power Gift Set ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ของแถมคุณได้เยอะหลายชิ้นมาก ๆ นะคะ และเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องได้ใช้ไม่ต้องไปซื้อให้ฟรีเลยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่รุ่นใหม่ราคาสุดพิเศษจริง ๆ ค่ะ วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ New Series นะคะต้องบอกว่าสวยมากนะคะ และจัดเต็มจริง ๆ แบบนี้ขออนุญาตจำกัดนิดนึงสีละ สามร้อย เครื่องนะ หมดแล้วคือหมดเลยนะคะ รีบโทรมาดีกว่าเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ มาพร้อมกับ New Series แบบนี้ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดเรื่องหน้าจอนะคะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ย เจ็ดจุดสอง นิ้วเลยนะคะ แล้วก็เป็น Full View Display ด้วย ส่วน ซี พี ยู เป็น Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แรมให้มากถึง สี่ กิกะไบต์ และรอมมากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ รุ่นใหม่ฟีเจอร์ระดับ New Series เลยนะคะ มีทั้ง Face ไอ ดี ค่ะ ปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้นะ หรือว่าจะเลือกเป็น Voice ไอ ดี ปลดล็อกด้วยเสียงค่ะ เขายังมี Fingerprint ด้วยนะนะคะ ใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานได้ รวมไปถึง Keyless Smart Wake ด้วยค่ะ ใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
นอกจากนี้นะคะ Ovana รุ่น วี สิบสี่ เนี่ยระบบปฏิบัติการของเขาเป็น Android เก้าจุดหนึ่ง Pie นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบหก ล้านพิกเซล พร้อม Flash แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้รองรับซิม สี่จี ทุกระบบทุกเครือข่ายนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มากถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
Ovana รุ่น วี สิบสี่ มี สาม สีคุณเลือกนะคะ เป็น New Series ค่ะ มี Blue Black และก็ Green ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Power Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Power Bank หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน แล้วก็ iRing ค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่รุ่นใหม่ราคาพิเศษให้เลยค่ะ จ่ายเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และยังรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ New Series สวยๆนะคะ ฟังก์ชันครบจัดเต็มขนาดนี้ค่ะ มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะคะ ต้องรีบโทรมาให้ทันนะเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้ดูสิคะ จ่ายแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ดูดีไซน์เขาสิ นั่นไม่ได้เป็นแบบสีเรียบๆอย่างเดียวนะ นี่ระยิบระยับนะคะ คือคือเลนส์ไฟเขามี texture ด้านหลังให้นะคะ ดีไซน์ของตัวกล้องก็สวยมากๆค่ะ รวมไปถึง โอ้โห หน้าจอกล้องหน้านะคะ กล้องหลังสวยหมดเลย จอใหญ่มาก นี่คือ เจ็ดจุดสอง นิ้ว อ่ะเทียบมือให้ดูนะคะ นี่ คือจอใหญ่จริงๆนะ แต่จอใหญ่แบบนี้นะคะ เราสามารถถือจับได้ถนัดมือมากๆค่ะ รวมไปถึงสเปคเขาก็จัดเต็ม ฟังก์ชันมีให้ครบครันด้วยนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะรุ่นนี้
นี่มาดูกันดีกว่านะคะ เต็มๆเลยตัวนี้อย่างแรกที่ชอบคือ fingerprint ค่ะ สมมุติหน้าจอปิดอยู่คุณกดด้านข้างทีหนึ่งจากนั้นก็ใช้นิ้วมือในการเปิดหน้าจอ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ล็อกเป็นลายนิ้วมือ แต่ต้องบอกว่า fingerprint เนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมดีตรงที่ว่าเวลาคุณเอ่อเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าตัวนี้คือการลั่นนะคะจะไม่สามารถโทรออกเองหรือเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเองได้ต้องใช้ลายนิ้วมือก่อนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้พอเข้ามาแล้วคุณจะเห็นว่าความใหญ่ของหน้าจอใหญ่จริงๆเจ็ดจุดสอง
เออเออเออ ค่ะ อืม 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 ค่ะ ใช่ๆๆโอ้โฮ
นิ้ว แต่ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่แล้วยังจับถนัดมือนะคะ
อืมๆๆ
ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ค่ะ
ไม่รู้สึกหนักหรือว่าเทอะทะจนเกินไปนะคะ
อืม
นอกจากนี้เป็น Full View Display ด้วย ก็คือไร้ปุ่ม Home ด้านล่าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ดูตัวนี้แบบเต็มตาเลย พร้อมความละเอียดระดับ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส ก็คือชัดทุกมุมมอง คุณอยากจะดูหนังเล่นเกมฟังเพลง และต้องบอก เจ็ดจุดสอง นิ้วเนี่ยใครดูหนังต่างประเทศซับไตเติลคืออ่านได้ง่ายมากเพราะตัวใหญ่นะคะ
ค่ะ เออใช่ๆ
นอกจากนี้เล่นได้ทั้งวันเพราะแบตเตอรี่ให้มากถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะ แต่ไม่พอนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าขุมพลังจริงๆ เพราะมาพร้อมกับนี่ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแรมอีก สี่ กิกะไบต์ค่ะ เพราะฉะนั้นการประมวลผลของเขาเนี่ย สี่ กิกะไบต์ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ นอกจากนี้มาพร้อมกับรอมอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ คุณดูนะ แอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยคุณเก็บได้ รูปภาพเก็บได้เยอะมากสำหรับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งปกติคุณจะได้แค่ สามสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้นเองนะคะ แต่ที่คุณเห็นเห็นแอปพลิเคชันเยอะๆแบบนี้ เพราะตัวนี้รองรับทุกแอปพลิเคชันค่ะ เพราะระบบปฏิบัติการของเขานะคะเป็น Android เก้าจุดหนึ่ง Pie นั่นเอง แล้วนอกจากนี้ยังรองรับ สอง ซิมและซิม สี่จี ด้วยทุกระบบทุกเครือข่ายนะคะ ทีนี้ตัวกล้องหน้าอันนี้ชอบโปรดปรานที่สุด กล้องหน้าความละเอียดแปดล้านพิกเซล แต่รับแสงได้ดีมากจริงๆ ใครเป็นสายเซลฟี่ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ส่วนกล้องหลังดีไซน์กล้องว่าสวยแล้ว ความละเอียดของกล้องก็ให้เยอะ สิบหก ล้านพิกเซลเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ Flash แอล อี ดี ด้วย ทีนี้เนี่ยคุณดูฝาหลังเห็นไหมขยับนิดนึงคุณจะเห็นว่ามันเป็นเลนส์ลายเส้นเห็นไหมตัวนี้คือดีไซน์สวยมากทันสมัยดูดีมีระดับระดับ New Series ขนาดนี้ต้องบอกว่ามี สาม สีให้เลือกนะคะ Blue Black แล้วก็ Green นั่นเอง ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ New Series แบบนี้มีจำกัดนะคะ ต้องรีบหน่อยเพราะว่ามีสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นค่ะ
อ่าสเปคจัดเต็มแล้วไม่พอแล้วค่ะ นี่ฟีเจอร์ระดับ High End โอ้โห เร็วมาก นี่คือแค่กดด้านข้างมองไปที่หน้าจอนะคะ Face ไอ ดี เขาจะทำงานเลยค่ะ โดยการ
เร็วจริงอันเนี้ยอืม
จับหน้าเราใช่นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ซึ่งดีมากเลยเพราะว่าคนอื่นจะเอามือถือเราไปใช้ไม่ได้อ่ะดูนะนี่จอใหญ่มากๆเลย แต่ทีเนี้ยเขาทำจอใหญ่มาเพื่ออะไร เพื่อรองรับการใช้งานของคนที่เวลาได้มือถือไปแน่นอนต้องมีการดูโซเชียลต่างๆ
คือเต็มหน้าจอของจริงอันเนี้ย
ใช่ นะคะ ภาพคมชัดมาก ๆ แล้วดูนะนี่คือ
อืม
เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ นี่นิ้วกลางไม่สุดเลยนะ แล้วเป็นขอบติดเลย ไม่ได้มีขอบดำเหลือไว้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการที่คุณรับชมภาพมันจะได้เต็มตาจริง ๆ ค่ะ นี่คือ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้จอเล็กกว่านั้นอยู่ บางคนคิดว่ามันก็พอได้แหละ มันใกล้เคียงกันอ่ะลองเปรียบเทียบให้ดูว่า เจ็ดจุดสอง นิ้วก็ หก นิ้วเห็นไหม
ไม่ใกล้เคียงเลยไม่พอได้เลย
ใกล้ไหม อ่ะแถม หก นิ้วยังมีพื้นที่สีดำด้านข้างเหลืออีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจอเล็กมาก ดูแล้วมันไม่สบายตานะคะ จอใหญ่ยังไงก็เต็มตาชัดกว่าเยอะเลยค่ะ
จะให้ดูอีกหนึ่งอย่างคือ Voice ไอ ดี นะคะ เราใช้เสียงในการปลดล็อกได้ค่ะ Ovana แบบนี้ง่ายมาก อาจจะให้ดูอีกหนึ่งครั้ง คุณกดเพียงด้านข้างแล้วก็สไลด์ขึ้น Ovana เนี่ยก็สามารถเข้าหน้าจอได้เลย
อืม
ซึ่งมีทั้ง Face ไอ ดี ให้เลือก มี Voice ไอ
ค่ะ
ดี ให้เลือก ทีนี้พอเข้ามาด้านในแล้วเราอยากจะให้ดูหนึ่งอย่างคือกล้องค่ะตัวนี้ที่เราบอกว่ากล้องสวยมาก
เออ
คุณดูกล้องหน้าก่อน กล้องหน้าคือชอบจริงๆ Beauty มาก
คือภาพชัดภาพคมนะคะ ภาพสวย คือแสงดี แสงดีมากเลย
แสงดีจริง ส่วนกล้องหลังนะคะ ความละเอียดคมชัดคือ
ค่ะ
สิบหก ล้านเลยตัวนี้นะคะ
นี่
สิบหก ล้านพิกเซล หนึ่ง สอง สาม เขาก็ทำหน้าตกใจให้ดูอยู่นะ
<laughs> ให้ตะลึงในความเอ่อ
อ่าจะให้ดูเห็นป่ะ
ดีไซน์สวย
แล้วคุณดูความคมชัดเนี่ย
โอ้โห
คือชัดมากจริงๆ อ่ะ ทีนี้มาดูถ้าเป็นกล้องหน้าแสงสวย
สวยสวย
แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มแล้ว แล้วตัวนี้คุณสามารถปรับแต่งหน้าทุกอย่างได้ในนี้เลยนะ ใครลืมเป็นหน้าสดกรีดอายไลเนอร์แต่งหน้าในนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์สายเซลฟี่จริงๆค่ะ
อ่ายังไม่พอหรอกใช้มือถือทั้งวันนะคะเอาแบตหมดแล้วมีของแถมฟรีให้นี่ค่ะ นี่คือ power bank หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์แล้วยังบอกไฟแสดงสถานะนะคะ ขึ้นแสงมาให้แบบนี้เลย นี่ให้เยอะเลยนะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะ เดี๋ยวเราคละสีไปให้ คือซื้อจริงๆมือถือนะ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้ว แต่ว่าการแบตหมดระหว่างวันเนาะ อยู่นอกบ้านหาที่ชาร์จไม่ได้เอาตัวนี้ไปใช้ค่ะให้ฟรีนะคะ
อืม
ไม่ได้แค่ power bank นะ
ถูกต้องมาเป็น
เออ
gift set เลย gift set ห้าชิ้นอันนี้ที่คุณจะได้ไปนอกจาก power bank ก็จะมีที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนแล้วก็
ค่ะ
iRing ด้วยนะคะ ครบเซตแบบนี้โปรโมชั่นคุ้มค่ามากค่ะ
คุ้มจริง ๆ อย่าพลาดนะโปรดีมาก ๆ เลยนะคะ กับ Ovana รุ่น วี สิบสี่ ค่ะ มี สาม สีให้คุณเลือกเป็น New Series นะคะ ลองเลือกดูนะว่าชอบสีไหน มีทั้ง Blue Black แล้วก็ Green ค่ะ ปกติเครื่องละ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่เราแถมฟรี power gift set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ไปด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องได้ใช้แน่นอน แต่เราให้ฟรีหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะ ราคารวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ค่ะ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่นี่คือรุ่นใหม่ ราคาพิเศษสุดๆ ให้ไปเลยค่ะ จ่ายแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพอ และยังรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ และ New Series แบบนี้ค่ะ ขออนุญาตมีจำกัด สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้น สาม สีนี้ชอบสีไหนต้องเลือกแล้วก็โทรมาหาเราเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ต้องบอกว่าดีไซน์สวยจริงๆสำหรับตัวนี้เห็นไหมคุณจะเห็นว่ามีลายตรงฝาหลังแบบนี้ ซึ่งดูทันสมัยมากๆนะ อันเนี้ยไม่ได้น้อยและไม่ได้มากเกินไปจริงๆ
อืม
เรื่องดีไซน์
นี่ใช่ ขยับนิดหน่อย เขาก็จะมีเหมือนแบบพีระมิดมีแสงเล่นไฟไม่ได้เป็นสีทื่อๆนะ เนี่ยคนใช้เยอะนะคะ สวยมากเลยดีไซน์ดีมากเลยนะคะ
ใช่ นอกจากนี้นะ เราจะบอกว่าตัวนี้นะคะ หน้าจอใหญ่ ซึ่งการที่หน้าจอใหญ่เนี่ย พูดได้เลยว่าเวลาคุณเล่นอะไรนะ มันจะเต็มตามากๆ
อืม
สมมุติคุณเข้าไปดูเนี่ย
อืม
คุณเห็นหน้าจอใหญ่เงี้ย เอ๊ะ ฉันเอาหน้าจอใหญ่ไปทำอะไร เวลาดูหนังค่ะ
อ่า ค่ะ
ถ้าคุณติดซีรีส์เกาหลี คุณต้องอ่านซับไตเติล
ใช่
ตัวนี้จะดูได้อย่างดีเลย รวมไปถึงเวลาคุณเห็นโปรโมชั่นต่างๆคุณดูไลฟ์สดจะเอฟ
โอ้ใช่เออ
ของ บางทีมันอ่านตัวหนังสือไม่ชัดนะพอหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ทุกอย่างจะเห็นได้เต็มตามากยิ่งขึ้น
เออเออเออ ใช่นะคะ ประโยชน์เยอะมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ทั้งจอใหญ่สเปคแรงฟังก์ชันก็ครบครันแต่ว่าคุณจ่ายแค่
อืม
สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทหาไม่ได้แล้วนะราคานี้นะคะ
ใช่ค่ะ รีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ